สวัสดีครับวันนี้ช่องโตบ้านบินนะครับ จะพา เพื่อนๆมาชมการ แก้ปัญหานะครับสำหรับโอ้หนัก รถใครนะครับที่โคลงเคลงนะครับ ก็คือ โช้คเสริมกันโคลงนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับเป็น แผ่นเพจนะครับอ่าแล้วก็มาต่อกับน็อตนะครับ อันนี้คือวัดแบบออกมาแล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวผมพาไปดูใต้ท้องรถกันว่าเป็นยังไงครับ ครับผมตอนนี้เราก็มาอยู่ ด้านล่างของรถแล้วนะครับ อันนี้คือโช้คสองต้นที่เราจะมาเสริม กันโคลงเคลงนะครับผม ตอนนี้ผมวิ่งไปได้สักประมาณ สี่ห้ารอบแล้วแหละนะครับ ก็ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ อันนี้คือ การทดสอบนะครับ ก็ยังไม่เก็บงานรายละเอียดนะครับ ก็จะดิบๆหน่อยนะยังเป็นสนิมอยู่เลยยังไม่พ่นสี นะครับ อันนี้คือด้านด้านบนนะครับ อ่า เดี๋ยวไปดูด้านล่างกัน ด้านล่างก็จะประมาณนี้นะครับ แป้นที่ผมเอาให้ดูเมื่อกี้นะครับ นี่นะครับผม ตัวนี้เป็นเหล็ก สิบห้า มิลนะครับ ตัวนี้กับตัวของ ฝั่งนี้เนี่ย เป็นแผ่นเดียวกันนะครับ มาตัดครึ่ง ซื้อมาประมาณ สามร้อย นะครับผม แล้วก็น็อตบนล่างก็ซื้อประมาณ สองร้อย บาท ก็เหล็กกับน็อต ก็ประมาณ ห้าร้อย บาทนะครับ แล้วก็ไปจ้างช่างเขาเจาะแล้วก็เชื่อมนะครับ แล้วก็แต่งขอบให้เนี่ยพันหนึ่งนะครับผม ก็สรุปงบงบประมาณก็ ประมาณพันห้านะครับผมทำครั้งนี้นะครับผม ก็ใช้งานได้ดีอยู่นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่รถมีอาการโคลงเคลงนะครับ ลอง ลองลองทำดูนะครับ ก็ ใช้งบประมาณไม่เยอะนะครับ แต่ก็จะมีคานตัวนี้นะครับ ที่เพื่อนๆคนไหนยังไม่มีนะแต่ถ้าเป็นกระบะเหล็กน่าจะมีคานปนแล้วนะครับผม ก็ซื้อน็อตมาเชื่อมแบบนี้นะครับผม แต่เวลาเชื่อมนะครับ แนะนำให้ถอดแบตเตอรี่แล้วก็กล่อง อี ซี ยู นะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ ถอดง่ายนิดเดียวนะครับ ดีกว่าเราไปเสียตังค์ซื้อกล่องใหม่นะเพลงครับ ตรงนู้นคือตำแหน่งโช้คเดิมนะครับบนล่าง แต่เป็นโช้คขนาดใหม่แล้วนะอ่าอันนี้เป็นโช้คใหม่ แต่ตำแหน่งเดิมนะครับตำแหน่งเดิมของ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับผม เพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่สนใจอยากจะทำนะครับ สามารถลองเอาไปทำได้นะครับ ผมใช้งานมาแล้วก็ นิ่งพอสมควรนะครับ ก็มีโอกาสได้วิ่งไป อ่าแม่จริม จังหวัดน่านนาทีหนึ่งก็ถือว่านิ่งพอสมควรนะครับ น้ำหนาวเอ่ยเขาค้อเนี่ย ถือว่าวิ่งได้ดีเลยนะครับ ในโช้คชุดนี้นะครับ ไม่โยกเยกนะครับ ซึ่งงานที่ผมบรรทุกเนี่ยเป็นงานที่ มีน้ำหนักอยู่ด้านบนเยอะกว่านะครับ แล้วก็เลยตัวรถนะครับผมทำให้การโคลงเคลงนี่เยอะพอสมควรนะครับผม ถ้าไม่เสริมอย่างเงี้ยก็ วิ่งยากนิดนึงนะครับ ทีนี้เวลาเราใส่นะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ ระวังระยะชักนะครับ อันนี้คือระยะที่โชคยุบตัวลงมาสุดแล้วนะครับผม ตัวนี้คือระยะที่ผมจอดธรรมดานะครับ ขีดบนนะครับผม ทีนี้ตัวนี้กับตัวนี้นะครับ ห่างกันสิบเซนนะครับ ลูกยางตัวนี้ เดี๋ยวผมชี้ให้ดูนะครับ ยางกันกระแทกกับเพลาเนี่ยห่างกันเก้าเซนครึ่งนะครับ ถ้าใส่น้ำหนักเต็มๆจริงๆเนี่ย ถ้าสมมุตินะครับ แต่จริงๆก็จะชนลูกยางก่อนครึ่งเซนนะ ตัวนี้ก็จะเหลืออยู่ครึ่งเซน อ่า ถือว่าได้อยู่ แต่ก็ อนาคตคิดว่าจะไปขยับหูบนขึ้นอีกอยู่นะครับ ให้มันสูงกว่าเดิมเพื่อความปลอดภัยของโชคเนาะ ถ้ามันกระแทกมาก็เสียดายแย่นะมันแตกครับผม ก็ใช้งานไม่ได้นะครับ อันนี้คือ อ ตอนบรรทุก บ้านน็อกดาวน์นะ นี่นะ ลงมาไม่เยอะนะครับ นิดเดียว ประมาณ เซนครึ่งนะครับผม อันนั้นคือ ตัวที่ผมถ่ายต้นคลิปให้ดูนะครับ คือเป็นระเบียงข้างนะครับ น้ำหนักประมาณสี่ตันนะครับผม ก็สี่ตันมีคน อาจจะสงสัยว่าแหนบเดิมไหมก็แหนบมี เพิ่มล่างหนึ่งตัวนะครับ เพิ่ม ชุดบนหนึ่งตัวนะครับผม คือสรุปแล้วสองฝั่งเนี่ยใส่ฝั่งละสองตัวนะครับผม ก็สี่ตันลงประมาณนี้ก็ถือว่า โอเคครับไม่เยอะ แต่ผมก็จะบรรทุกอยู่ประมาณนี้นะครับ ประมาณ สี่ตันห้าตันไม่ไม่ได้บรรทุกเยอะนะครับ แต่มันจะโคลงเคลงนะครับ อาการโคลงเคลงจะเยอะนะครับ ไม่เหมือนเราบรรทุกในในคอกนะครับ เวลาเราบรรทุกในคอกเนี่ย น้ำหนักมันจะไม่อยู่บนเยอะ มันอยู่ในกระบะนะครับ ของผมเนี่ย มันจะกว้างแล้วก็ยาวกว่าตัวรถ แล้วก็น้ำหนักจะอยู่ ในส่วนบนของตัวบ้านน็อกดาวน์นะครับ จะทำให้โคลงเคลงนะครับ นี่วิธียึดก็แบบนี้นะครับ เพื่อนๆคนไหนที่ สนใจอยากเอาไปทำนะครับ สามารถเอาไปทำได้เลยนะครับผม ก็ช่วยได้เยอะนะครับ นิ่งพอสมควรจากโชคเดิม โชคเดิมเราก็ใส่ตำแหน่งเดิมได้เหมือนเดิมนะครับผม ไม่มีอะไรมากมายนะครับผม ตัวนี้ก็เป็นน็อตที่ซื้อตามร้านวัสดุก่อสร้างทั่วไปนะครับ เราก็ไปให้ช่างเชื่อมเขาเชื่อมให้นะครับ เขาจะได้ แต่ถ้าใครฝีมือดีหน่อยก็เชื่อมเองก็ได้นะครับแบบนี้ครับ แต่ระยะตัวนี้ให้ดูดีๆนะครับ ตัวบนกับตัวล่างนะครับ อย่าให้เอียงนะครับผม นี่นะครับ คานแล้วก็หูเนี่ยต้องวัดให้มันดีนะครับ เพราะถ้าเอียงจะมีผลนะครับ โชค จะไม่สามารถทำงานได้เต็มประสิทธิภาพของเขานะครับ ด้านข้างนะครับ ก็เอียงประมาณ ไม่เยอะนะครับ ผมเอียงทำเอียงไม่เยอะ ก็ประมาณ ถ้าเป็นองศาจากเพลาก็อยู่ประมาณ แปดสิบองศานะครับไม่ถึงกับตั้งฉากนะแปดสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบนะครับเอียงประมาณนี้นะครับฉากจะอยู่นี่นะครับผมถ้า วัดกับเพลานะครับ ตรงนี้นะครับก็เอียงนิดนึงนะครับ เอียงเยอะ ก็ไม่ใช่ว่าจะดีนะครับผม เอียงเยอะโช้คจะรับน้ำหนักในแนว แนวตะแคงนะครับผม ถ้าเอียงแบบว่าเอียงอย่างเงี้ยถือถือถ้าเยอะเกินไปนะครับตามที่ผมใช้งานมาน้ำหนักมันจะ กดลงอย่างนี้นะครับ นะครับเวลากดเวลาไม่โค้งนะครับเวลาโค้งเคงมันอาจจะดีอยู่แต่เวลากดจริงๆมันจะกดนี้นะครับผม ทำให้โช้คบิดนะครับผมตัวเดิมบิดนะครับผม ผมก็เลยเปลี่ยนตำแหน่งให้มันตั้งขึ้นกว่าเดิมนิดนึงนะครับผม ก็ถือว่าโอเคนะครับ อ่าเดี๋ยวคลิปนี้ก็ฝากเอาไว้ประมาณนี้นะครับผมเพื่อนๆคนไหนที่ สนใจก็ อ่าสามารถเอาไปทำได้หรือว่าสงสัยในส่วนไหนก็คอมเมนต์มาได้นะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าก็จะมีเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆมาฝากกันอีกเหมือนเดิมนะครับผม อ่าคลิปนี้ก็ฝากเอาไว้ประมาณนี้ครับขอบคุณสำหรับการติดตาม รับชมครับผมขอบคุณครับ